กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับช่องในสตูดิโอเหมือนกันเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการบ้านของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาฝึกกันเลยนะครับ นี่แม่ผมนะครับที่แอบมาดูนะครับ แล้วนี่คือการบ้านของผมนะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีคนดูกันมากเลยนะครับ อย่าลืมเปิดช่อง Night Studio นะครับ NIGHT เป็นช่องว่างหนึ่งครั้ง แล้วก็ STUDIO นะครับ Night Studio นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันเลยนะครับ ให้แม่ถ่ายให้ก่อนนะครับ แม่อย่าถ่ายพลิกกล้องนะครับ ถ่ายแบบนี้นะครับ ถ่ายไปที่หนังสือนะครับ นี่นะครับ หนังสือของผม จะมาทบทวนกันเลยนะครับ ทดสอบเลยนะครับ อันนี้ก็คือบวกทีละ5บวกทีละ2แล้วก็บวกทีละ100นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะบวกทีละ10นะครับ แล้วนี่คือถูกแล้วไม่ได้ผิดนะ อันนี้ก็คือผิดนะครับเขียนผิด แล้วก็จะเปิดไปด้านหลังด้านหลังนะครับ เปิดไปหน้ามันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือให้ระบายตรงที่เป็นเลขคู่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเลขคู่ อันนี้ก็เลขคู่นะครับ อันนี้ให้เขียนเลขคู่กับเลขคี่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ก็คือเขาให้เขียนแบบนี้นะครับ ให้เขียนจากน้อยไปมาก แล้วก็มากไปน้อยนะครับ อันนี้คือทบทวนอีกนะครับแต่เดี๋ยวจะไม่ต้องทวนก่อน อันนี้ก็คือทั้งเน็ตที่ผมเขียนไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่ผมเขียนไป ให้เขียนเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำนับตรงนี้จนถึงนะครับ จนถึง1,000นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 30 40 50 60 70 80 90 100 200 300 400 500 600 700 800 900 1000 ตรงนี้ก็คือเขาให้ทบทวนนะครับ เราไม่ต้องทำนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีเกี่ยวกับคลิปนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนายตูโดนะครับ บ๊ายบาย